เรียนประธาน สภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมชัยธวัช ตุลาธนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ขออนุญาตแถลงญัตติ เพื่อเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะต่อคณะ เสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี โดยไม่มีการลงมติ ซึ่งผมและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคร่วมฝ่ายค้าน ได้เข้าชื่อกันตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา 152 ดังต่อไปนี้ ผมขออนุญาตอ่านญัตติตามเอกสารนะครับ ด้วยคณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีได้บริหารราชการแผ่นดินมาเป็นเวลากว่า 6 เดือนแล้ว แต่มิได้ดำเนินการหรือปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา ที่ได้ให้ไว้กับประชาชน ไม่จริงใจ ไม่ตั้งใจ เพิกเฉยต่อคำแถลงนโยบายของตน ที่ได้ให้ไว้ต่อรัฐสภา ขาดประสิทธิภาพหรือความชัดเจนแน่นอน ยังไม่มีการขับเคลื่อนนโยบายหรือแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม นโยบายเร่งด่วนสวนทางกับความเป็นจริง การดำเนินการของรัฐบาลตามนโยบายเร่งด่วน ที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาหนี้สินในภาคเกษตร ภาคธุรกิจ และภาคประชาชน การลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน และการปรับเปลี่ยนโครงสร้างพลังงานของประเทศ การกระตุ้นเศรษฐกิจ การแก้ปัญหาความเห็น ที่แตกต่าง ในเรื่องรัฐธรรมนูญ รวมทั้งการฟื้นฟูหลักนิติธรรมที่เข้มแข็ง มีประสิทธิภาพ โปร่งใส และเป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ ล้วนขาดยุทธศาสตร์และการปฏิบัติที่ตรงเป้าหมาย นอกจากนี้ นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ยังมีพฤติกรรมที่ทำลายความเชื่อมั่น ในการบริหารประเทศ รัฐบาล ปล่อยปละละเลย ให้มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลเอารัดเอาเปรียบประชาชน ระบบราชการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ หรือเกิดการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย แทนที่จะเร่งฟื้นฟู หลักนิติธรรมหลักนิติรัฐ กลับเกิดการเลือกปฏิบัติ ในกระบวนการยุติธรรม ทำลายหลักความเสมอภาคเท่าเทียมทางกฎหมายและการเมือง ไม่จริงใจต่อการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น การลดความเหลื่อมล้ำ การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน การปฏิรูปกองทัพ การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง ปัญหาการศึกษาและปัญหาสิ่งแวดล้อม การดำเนินการแก้ไขปัญหาอาชญากรรม ยาเสพติด และความเดือดร้อนของประชาชน มีความผิดพลาด ไร้ความสามารถในการบังคับใช้กฎหมาย เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชน การดำเนินนโยบายต่างประเทศ ยังไม่สามารถฟื้นฟูบทบาทสำคัญของประเทศไทย ในเวทีโลกได้ หากปล่อยปละละเลยให้รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินอย่างไร้ประสิทธิภาพ ไร้ความสามารถ ไร้เป้าหมาย ไร้จริยธรรมและไร้วุฒิภาวะต่อไป จะส่งผลกระทบต่อการฟื้นฟูสภาวะทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคม ตามที่พี่น้องประชาชนคาดหวังจากการเลือกตั้งที่ผ่านมา จากสถานการณ์ที่กล่าวถึงข้างต้น จึงมีความจำเป็นที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะที่เป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย จะได้นำเสนอสภาพปัญหา ข้อเสนอแนะ และซักถามข้อเท็จจริง ต่อคณะรัฐมนตรีในเรื่องดังกล่าว เพื่อประโยชน์ในการดำเนินนโยบาย และแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน ข้าพเจ้า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้มีรายชื่อท้ายญัตตินี้ ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 10ของจำนวนสมาชิกเท่าที่มีอยู่ ของสภาผู้แทนราษฎร จึงได้ร่วมกันเข้าชื่อเสนอญัตติ ต่อประธานสภา ผู้แทนราษฎร ขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีโดยไม่มีการลงมติ ทั้งนี้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา 152 ท่านประธานที่เคารพ ญัตติที่ผมได้แถลงไปนี้ เป็นการทำหน้าที่ ในฐานะผู้แทนราษฎร ด้วยเห็นว่าการซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี ในตลอดวันนี้ และวันพรุ่งนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนและ ต่อการบริหารราชการแผ่นดิน ของรัฐบาล ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ทวีสิน ท่านประธานครับ หลังการเลือกตั้ง ประชาชนต่างคาดหวังว่า เราจะได้ผู้นำประเทศ คนใหม่ ที่ต่างไปจากท่านผู้นำหลังการรัฐประหาร แต่ เวลาผ่านไปเรากลับ พบว่า เราได้นายกรัฐมนตรี ที่ไร้วุฒิภาวะไปอีกแบบ หลายครั้งท่านก็สับสนนะครับ ว่าท่านเป็นใคร ท่านมีอำนาจทำอะไรได้บ้าง ขาดภาวะผู้นำ ในการที่จะสร้างความเชื่อมั่น และความชัดเจนในทิศทาง ของรัฐบาล ซ้ำร้าย ยังมีวิธีคิด ในการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีแบบเดิมๆที่จัดสรรกันตามโควต้า สมบัติผัดกันชม แทนที่จะสรรหาความ บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ที่เหมาะสม ในการเข้ามาบริหารกระทรวงต่างๆ เห็นท่านรัฐมนตรีหลายท่าน หลังประกาศจัดตั้งครม.พี่น้องประชาชน สิ้นหวังครับ แล้ว พอรัฐบาลชุดนี้ ได้บริหารประเทศ มากว่าครึ่งปีแล้ว ประชาชนก็คาดหวังนะครับ ที่จะได้เห็นนโยบายในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจ ปากท้องดีขึ้น แต่สิ่งที่พี่น้องประชาชน กลับพบ คือ การดำเนินนโยบายที่สับสน คิดไปทำไป นโยบายเรือธงของรัฐบาล ขาดยุทธศาสตร์และ แนวทางที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม ตรงเป้าหมาย และแทนที่ ประชาชนจะได้เห็น การบริหารราชการแผ่นดิน ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ลืมตาอ้าปาก อย่าง เสมอภาคเท่าเทียม เป็นธรรม เรากลับเห็นการส่งเสริม ระบบเศรษฐกิจ ที่ผูกขาด หรือเอื้อประโยชน์ต่อทุนใหญ่เต็มไปหมด หลายนโยบาย แอบอ้างประชาชนบังหน้า แต่เบื้องหลังเนื้อในกลับเต็มไปด้วย การฉ้อฉล เชิงนโยบาย เปิดทางให้รัฐมนตรีและพวกพ้อง แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบอย่างน่าละอาย ประชาชนคาดหวังอะไรอีกครับ หลังการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ประชาชนคาดหวังจะเห็นการปฏิรูปการเมือง ให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น รัฐบาลชุดใหม่ ตอนเริ่มจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ก็แถลงด้วยความมั่นใจ ว่าจะผลักดันให้เกิดการจัดทำประชามติ เพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยเร็ว วันนี้ผ่านไป7 เดือนแล้วครับ ยังคงวกไปวนมา พี่น้องประชาชน ไม่แน่ใจแล้วว่า ตกลงรัฐบาลจะเอาอย่างไรต่อการปฏิรูปการเมือง ต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ มิหนำซ้ำ เมื่อ วิเคราะห์อย่างละเอียดแล้ว กลับพบว่าหากมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ได้ทันจริง ในรัฐบาลสมัยนี้ เราก็อาจจะได้รัฐธรรมนูญนะครับ ฉบับใหม่ ที่ แม้จะใหม่ แต่ไม่ไว้วางใจประชาชนเหมือนเดิม พี่น้องประชาชน คาดหวัง ว่าหลังการเลือกตั้ง หลังมีรัฐบาลใหม่จะเห็นการฟื้นฟู สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน จะเห็นการคลี่คลายความขัดแย้ง ทางการเมืองที่สืบเนื่องมาอย่างยาวนาน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เรากลับพบว่า กระบวนการนิติสงคราม ยังดำเนินต่อไปไม่ต่างจากหลังการรัฐประหาร สถานการณ์การปราบปรามประชาชนที่มีความเห็นต่างในนามกฎหมาย ยังไม่เปลี่ยนแปลง สิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน เริ่มมีสัญญาณ ว่าถูกคุกคาม แทรกแซง พี่น้องประชาชนคาดหวัง จะเห็นการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม เห็นการฟื้นฟูนิติธรรมนิติรัฐ อย่างที่รัฐบาลแถลง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง เรากลับพบวิกฤตศรัทธา ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ในตำรวจรวมถึงในระบบราชการ ยังเต็มไปด้วยระบบตั๋ว ระบบสวย จนพี่น้องประชาชนไม่สามารถไว้วางใจในกลไกการบริหารราชการแผ่นดิน ความเสมอภาค เท่าเทียม ในการบังคับใช้กฎหมายและความเสมอภาคเท่าเทียม ในกระบวนการยุติธรรม ถูกซอกกร่อนบ่อนทำลาย ซ้ำเติมวิกฤตศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องหลังการรัฐประหารนะครับ ท่านไม่ต้องพูด ว่า ถ้าไม่ชอบกันก็ต่างคนต่างอยู่ เพราะพี่น้องประชาชนต้องการอยู่ในระบบเดียวกันครับ ต้องการอยู่ในประเทศเดียวกันหนึ่งระบบ ที่ พวกเรา ได้รับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ เสมอภาคกัน ได้รับการปฏิบัติ เท่าเทียมกันเสมอหน้ากันต่อหน้ากฎหมายฉบับเดียวกัน หลังการเลือกตั้ง หลังมีรัฐบาลใหม่ พี่น้องประชาชนคาดหวัง จะเห็นระบบการเมือง ที่นำพาชาติและประชาชนเดินไปข้างหน้า ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า แต่สิ่งที่เรา เจอ สิ่งที่เราได้ กลับกลายเป็นประชาธิปไตย แบบไหลย้อนกลับครับ ประชาธิปไตยแบบไหลย้อนกลับ ที่ผู้นำทางการเมือง ผู้มีอิทธิพลทางการเมือง รู้แก่อำนาจ ได้คืบเอาศอก พยายามผูกขาดอำนาจทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจ ให้อยู่ใน มือของชนชั้นนำไม่กี่กลุ่ม แทนที่ เราจะเห็นการยกระดับทางการเมืองเดินไปข้างหน้า แทนที่จะ disrupt การเมืองแบบเก่าเพื่อสร้างการเมืองแบบใหม่ เรากลับเจอกับ การเมืองที่ พยายามทำลายสิ่งใหม่ เพื่อ รักษาสิ่งเก่า สภาวะทั้งหมดที่ผ่านมาทำให้เราตกอยู่ใน สภาพการเมือง ที่ไม่สามารถตอบสนอง กับความ คิดแบบใหม่ๆของพี่น้องประชาชนไม่สามารถตอบสนองกับความต้องการแบบใหม่ ในยุคสมัยใหม่ของพี่น้องประชาชนได้ นี่คือสถานการณ์ที่พวกผม ในฐานะผู้แทนราษฎร จำเป็นที่จะต้อง วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ ตั้งคำถามและเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีซึ่ง เพื่อนสมาชิกของพวกผมในพรรคร่วมฝ่ายค้าน จะมาอภิปรายลงลึกในรายละเอียดแต่ละประเด็นใน2วันนี้ ขอบคุณครับท่านประธาน